พลูคาวเนี่ยสรรพคุณของมันนะคะ คือดับพิษร้อนถอนพิษไข้พลูคาวเนี่ยมันจะเป็นตัวฆ่าเชื้อนะคะ ถ้าพลูคาวกินน้อยๆนะคะ จะให้ฤทธิ์ทางเย็น เพราะว่ามันแก้ไข้ แก้ไข้ก็คือดับความร้อนนะคะพอพอกินพลูคาวน้อยๆจะดับความร้อนในตัว แต่ถ้าสมมุติกินพลูคาวเยอะเกินไป มันจะกลายเป็นฤทธิ์ร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยกินให้ถูกต้องเนี่ยเจ้าพลูคาวมันจะมีสองสองขอฮ้องว่าสองพัน อ่าพันแรกมันจะเป็นใบเขียวๆใบเขียวๆไปเลยอ่ะตัวนั้นจะเย็นจะอ่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นพลูคาวอีกแบบหนึ่งเป็นพลูคาวใบแดงๆ ตัวนี้สารอาหารจะเยอะและค่อนข้างจะให้พิษร้อน เพิ่มความร้อน ถามว่าของภู่หลานใช้แบบไหน ใช้แบบเขียวธรรมดานะ อ่าถ้าถ้าใช้แบบแดงปุ๊บแห้งมากแห้งเกินไป มันมันดีนะแต่มันจะฮ้อนไปเลย เออก็ก็ต้องระวังด้วยนะคะดังนั้นเวลาใช้สมุนไพรเนี่ยมันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียในในหนึ่งตัวนะคะกินพอดีกินแบบกินไม่เยอะเกินอ่ะไม่เป็นไรเนาะอย่างพลูคาวอ่ะตามแพทย์แผนไทยเขาบอกว่าเป็นยาเย็น แต่พอยุ้ยเอามาทดลองแล้วอ่ะถ้าใส่เยอะๆหรือทำเป็นสูตรปุ๊บ พลูคาวเป็นยาฤทธิ์ร้อนค่ะอ่าเพราะว่าพลูคาวลักษณะของมันกินสดๆเผ็ดเผ็ดร้อน ดังนั้นเนี่ยถ้ากินพลูคาวตัวเดียวต้องใช้ยาเย็นตัวอื่นประกบบ่อันมันจะฮ้อนไปเลยอย่างยิ่งพลูคาวแดงอ่ะฮ้อนเลยแหละฮ้อนมากพี่ใช้พลูคาวเขียวเออเนาะอันนี้อันนี้บอกสูตรนะบอกสูตรของภู่หลานใช้พลูคาวเขียวนะคะไม่ใช่ไม่ใช่แดงมันแรงเกินไปนะคะแต่ว่ามันต้องมีตัวอื่นประกบ ถ้าไม่มีตัวอื่นประกบ ไม่มียาฆ่าพิษ มันจะกลายเป็นร้อนแบบหนักเลยค่ะ มันไม่ได้นะคะ ต้องทำเป็นสูตร ดังนั้นต้องจับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่ากินพลูคาวแล้วรู้สึกว่าเลือดลมไหลเวียนดีก็ก็กินไป แต่ยุ้ยไม่แนะนำให้กินตัวเดียวเดียวๆนะคะ สูตรกินสมุนไพรต้องใช้สูตรหรือตำรับ หรือคุณปรุงยาแบบแพทย์แผนไทยเข้าใจแค่นั้นเท่านั้นนะคะ ถ้าแบบเข้าใจปุ๊บมันจะกลายเป็นข้อเสียไปเลยอืมเป็นพิษลงไตไปเลย